ไม่ใช่แล้ว ตรงนี้มันสอนวิธีการใช้ skill ได้แหละ อืม สู้เดียวมันก็ไม่ได้ง่ายอย่างที่ฉันคิดไว้นะ เอ้ย อะไรวะ แวบ อือหือ ทำได้ไงเนี่ย ฉันจำผิดแล้วนะ มันไม่รู้เหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้น โอ้ฉันสบายดี ฮะ ใครพูดอะ มาเป็นเงาดำ อ้าวลีออนนั่นเองอ่ะ ทำอะไรในปราสาทเนี่ย ปราสาทอะไร ปราสาทอะไรของมึง <laughs> นี่เรา เราอยู่ในทราเวอร์สทาวน์นะ และนายรู้จักชื่อฉันได้ไงเนี่ย ไม่เคยเห็นนายมาก่อนเลยนะ ในชีวิตเนี้ย แม่งเล่นทั้งชีวิตเลย หยุดเล่นได้แล้วลีออน เราสู้กับพระเซมันด้วยกัน นายก็รู้นี่ ผมว่าฉันจะไม่รู้จักนะ เอ้ย ไม่รู้ว่านายพูดเรื่องอะไรนะ ฉันไม่รู้จักแม้กระทั่งชื่อของนายเลย นายไม่เหรอ เออ ขอโทษด้วย ไม่อยากเชื่อเลย นายลืมพวกเราได้ไงอ่ะ ฉันนะเข้าใจความรู้สึกนะ แต่นายต้องจำผิดคนแล้วล่ะ เอ่อ อย่าโทษว่าเป็นความผิดของตัวเองเลยโซล่า อ้าว ปรับพูดชื่อไป อ้าว ก็รู้ชื่อมันนี่อ่ะ เออ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมกูรู้ชื่อมึงได้ โอ้ ปวดหัว กุมหน้า คิดว่าดีออนเล่นอะไร เล่นอะไรกับเราปะแหละ โอ้ ถ้าเขาเล่นมันไม่ ไม่สนุกเลยอะ โซล่า เลดี้เฮิร์ต อะไรนะ Goofy นาย Donald ด้วย พวกนาย อ้าว จำได้หมดเลยอะ <laughs> ทีนี้ จำได้หมดอะทีนี้ เออ เอากุมหัวอีกรอบนึง เออ จุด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  ฉันไม่เข้าใจเลย เกิดอะไรขึ้นกับความทรงจำของฉันเนี่ย ไม่รู้ลีออน บางทีเอเลียสอาจจะทำอะไรสักอย่าง อันนี้เป็นตัวละครจาก Final Fantasy นะฮะ ทั้งลีออนทั้งคนเนี้ย ก็ทางค่ายเดียวกันนะมันก็เลยใช้ฟรี crossover กันเลยนะ ไม่เปลืองงบดี เขาบอกว่าเธอรู้สึกถึงพลังบางอย่างที่ไม่คุ้นเลยอ่ะ เออ นั่นแหละ บางทีเราควรจะพาโซล่าไปหาเอเลียสนะ ยูฟี่ เออเธอยังจำฉันได้อยู่ ใช่ รู้สึกจะรู้ชื่อ อ๋อ เขาพูดชื่ออยู่ รู้สึกจะรู้ชื่อหมดเลยนะ อ๋อ เป็นเพื่อนเธอเหรอ นก <laughs> ไม่ใช่ คนแปลกหน้าหมดเลยอ่ะ แต่แปลกดีนะ จำชื่อได้หมดเลย อันนี้เอากลุ่มต่ออีก อ่ะ จุด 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 อ่า ยูฟี่ ฉันว่าปัญหาเราจะคลี่คลาย เออ มาแล้ว ก็บอก ยูฟี่จะบอกว่าเดี๋ยวจะพาเราไปหาเอเลียสนะ เพราะเอเลียสน่าจะช่วยอะไรเราได้บ้างนะฮะ มาจาก Final Fantasy เจ็ด เอาล่ะ ตามฉันมา แต่ระวังด้วย ยังมีฮาร์เลสอยู่ที่เมืองอยู่ ฉันสอนเมียนะได้ ฉันสอนนายเกี่ยวกับการต่อสู้ดีกว่า อ่า ตอนนี้ก็จะเริ่มพูดถึงการใช้ skill แล้ว เห็นเลขบนการ์ดไหมล่ะ มันมีตั้งแต่ศูนย์ถึงเก้ามันหมายถึงความแข็งแกร่ง ถ้านายและศัตรูเนี่ยใช้การ์ดพร้อมกันเนี่ย การ์ดที่มีเลขเยอะจะเป็นฝ่ายชนะ เอาสิลองดู เนี่ยเห็นไหมครับว่ามันมันใช้เลขเก้าผมกดใช้สี่แมปมันใช้เก้าผมไม่นี่เลย อันนั้นก็เก้ากดห้าแวบ ผมหกมันหนึ่งโอ้ยได้ ก็อย่างนั้นแหละ การ์ดไหนเลขเยอะกว่าก็ได้ตี เห็นมันเห็นการทำงานของมันหรือยัง เล่นการ์ดที่มีเอ่อเลขสูงๆเนี่ยจะสามารถเล่นได้ง่ายขึ้นเขาเรียกว่าการ์ดเบรก ขออภัยนะมีมีเหตุขัดข้องขึ้นมานิดนึงนะ ก็ ไม่เป็นไรยังเล่นได้ต่ออยู่ ถึงไหนนะเล่นการ์ดที่มีเลขต่ำกว่าเนี่ย จะถูกปัดออกมาอ๋อถึงใช้การ์ดใช่ไหม ไม่ว่าจะเป็นการ์ดที่มีเลขสูงๆเอ่อ ไม่ว่าจะเป็นการ์ดที่ทรงพลังขนาดไหน แต่ถ้ามีเลขเยอะกว่าก็แพ้อยู่ดี อะไรประมาณนั้นแหละ การ์ดที่มีเลขศูนย์เนี่ย มัน special หน่อยนะ ไม่ว่าคู่ต่อสู้จะเล่นการ์ดอะไรมา สามารถเอาการ์ดศูนย์เนี่ยเบรกได้หมด แต่เอ้ย โอ้ยเก้าอี้เอ้ย แต่ต้องรอจนกว่าศัตรูจะใช้การ์ดนะ เพราะถ้าเราเล่นการ์ดศูนย์เป็นคนแรกเนี่ย ศัตรูก็จะสามารถใช้การ์ดอะไรก็ได้มานะ เบรกเราเหมือนกันนะ พูดง่ายคือศูนย์ไว้การ์ดเอาไว้เคาน์เตอร์อย่างเดียวอะ หรือในพูดอีกคำนึงเนี่ย การ์ดที่ทรงการ์ดที่มีพลังที่สุดควรใช้ตอนสุดท้าย อ่านั่นแหละ พยายามเขานะ เลขของการ์ดเนี่ยอ่า ก็มีคอร์สเหมือนกัน ก็ตอนจัด deck กันแหละ อ่าได้เวลาสอนเกี่ยวกับการสต็อกการ์ดแล้วก็ skill ที่ผมพูดไปแหละก็มันมันง่ายดีอะไม่ต้องเรียกสต็อก ตรงต็อกเลยโอ้ไม่ต้องเรียก กด skill เรียก skill จบแล้ว อ่าเวลาสอนวิธีกดให้นะ ที่กดคือกดปุ่ม L กับ R พร้อมกันนะฮะ และพออยู่ในคีย์บอร์ดก็คือกด A กับ S พร้อมกัน ซึ่งจะเป็นอะไรที่แม่งโคตรยาก <laughs> แม่งโคตรยากเลย อ่า จะได้ อ่า เดี๋ยวมาอธิบายให้ skill เนี่ยมันจะเลือกได้ที่แค่สามใบนะ แต่ถ้าเรากด L กับ R พร้อมกันอีกครั้งเนี่ยจะเป็นการใช้ทั้งสามใบ แล้วตัวเลขอ่ะมันจะรวมกัน อ่าทำให้มันมีพลังยิ่งกว่าใช้การ์ดใบเดียว ถ้าและถ้าเราเลือกการ์ดตรงกับเงื่อนไขของ skill ที่เราเรียนรู้มาเนี่ย มันก็จะทำให้ใช้ skill นั้นได้ อ่า ประมาณนั้นแหละ แต่จำไว้อย่างนึงว่าทุกครั้งที่เจ้าใช้ skill เนี่ย เจ้าจะ เจ้าจะเสียไพ่ใบแรกที่ใช้ใน skill พูดหรือพูดง่ายคือสมมุติมีอยู่ เดี๋ยวนะหยุดก่อน สมมุติมีอยู่ ยี่สิบ ใบใช่ไหม ผมใช้ skill ไปสองครั้ง ก็คือใช้ไปหกใบเนี่ย จะทำให้สามใบแรกที่ใช้เป็น skill จะหายไป แม้ว่าจะ reload ก็ตามก็จะหาย อ่า อะไรประมาณนี้ จนกว่าจะจบการต่อสู้แหละ เพราะฉะนั้นอย่าใช้การ์ด อย่าใช้ skill อย่างเดียว ไม่งั้นการ์ดจะหมด deck เอา คิดว่าจำได้ไหมล่ะโซระเอ่อไม่ไม่มากก็น้อยเออเรียนมาไม่เคยจำอยู่แล้ว เข้าห้องเรียนก็หลับตลอดอะไรอย่างเงี้ยโซล่าไม่เคยเรียน อ่าเอาไปซะถ้าเจอมันตกอยู่ตามพื้น โอ้โหมาของตามพื้นเลยเหรอจำที่ฉันบอกไปเอ่อที่สอนไปอะไรนะผมรู้สึกเป็นแล้วพูดติดติดขัดขัดหมดเลยอ่ะอ่าได้ซิมบ้า ซิมบ้านะ เป็นเกมแบบใช้จำลองชีวิตจริงก็ไม่ใช่ นั่นเป็นซิม ซิมบ้านี่เป็นอันนี้ อ่า นี่ซิมบ้า Lion King เนี่ย อ่า ใส่เข้าไป มันก็เป็นการเรียกเพื่อนแหละ อ้าว กดผิด แล้วก็เรามาเรียงการ์ด เอาไว้ตรงนี้ อ่า เอาการ์ดถือไว้สุดท้าย อ่า แค่นั้นแหละ อ้าว คอร์สเกินอีก ไอ้บ้า เอาหนึ่งออกแล้วกัน เอาการ์ดหนึ่งออก เฮ้ย เอาการ์ดอะไรออกไปเนี่ย เอาซิมบ้าออกเฉย ไม่ใช่ กดผิด โอ้ย กลุ่ม ปวดหัวเลย การ์ดถือไว้สุดท้ายครับ โอเค ซิมบ้า อ่า ไป นะ โอเค อ่า ตีกล่อง ตีโป่ง ตีกล่อง ตีโป่ง เก็บของ อืม มีแต่เลือดทั้งนั้นเลยอะเต็มแล้วแมว เออ โป๊ะ สี่ขึ้นไปเหรอ อันนี้มีติ้งกราว ถ้าเล่นของภาค พี สอง อ่ะ มันจะมีบอกผลของการ์ดด้วยนะ แต่ภาคนี้ไม่มีบอกเลยอ่ะ ต้องลองดู ต้องลองมั่วเอา แต่มิติกราวที่ผมก็ลืมไปแล้ว ทำมันมันมันจะเกิดอะไรขึ้น ผมลืมหมดแล้วนะ ไม่ได้เล่นนาน จะสองปีแล้วมั้งเนี่ย ลืมหมดแล้วเนี่ย เทคโนเทคนิค เออ อย่า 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 อย่าพึ่ง ให้เวลาตั้งตัวก่อนสินาย อย่าพึ่ง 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 สิบ้ามาช่วยหน่อยเร็ว โอ้ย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 ฮิว เก็บเข้าไป สิงโตบ้าร้องฮิว เออ ปึ๊ดฟาด ฟาด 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 ตาย ฟาด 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 หลบ กระโดด กระโดด กิ้ง หลบ กิ้ง โอ้ย กิ้ง กิ้งมาโดนแท้ๆ อ้าว ศูนย์ตีเลยต่อให้ หมด เฮ้ยมันโอ้โหสองตัวสองตัวไม่ทันนะ ตีไม่ทันอย่าอย่าอย่าไม่ได้จะคิดอย่าไม่ได้จะคิดเอ้ยมาสองตัวเนี่ย อย่าไม่ดีไม่ดีโดนและโดนและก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 ะโอ้ยเจ็บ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  ซิมบ้านะเวลามันหอนเอ้ยเวลามันร้องเนี่ย คือเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอก่อนอ้าวเผลออยู่ไปเดี๋ยวรอจังหวะอธิบายก่อน ไม่ชินเลยเนี่ยเล่นคีย์บอร์ดเนี่ยถนัดจอยมากกว่าโอ้ย ตาตีไม่โดนเลยอะ ซิมบ้าโอ้ย ซิมบ้าเนี่ยถ้ามันหันหัวไปทางไหนเนี่ย ทางสมมุติมันหันหัวทางซ้ายใช่ไหมศัตรูด้านซ้ายมันจะโดนหมดอ่ามันจะดีตรงที่ว่ามันกินพื้นที่เยอะมาก แต่มันมันไม่ค่อยแรงเท่าไหร่อ่ะมัน ก็นั่นแหละ damage มันค่อนข้างต่ำถ้าใช้ใบเดียวนะ ใช้สามใบเนี่ยแรง แต่เปลืองคอร์สเยอะมาก การเรียกเพื่อนเป็นอะไรที่เปลืองมากเออเออเออ ฟาร์มเก็บเวลเก็บเวลก่อนไปตีป้อมไม่ใช่ ก่อนจะไปรอยป้อมฟาร์มกับ minion ก่อนโอ้ย ไม่โดนตีเริ่มจะเริ่มจะตีไม่โดนแล้ว น้ำแข็งเออ เขาเรียกว่าอะไรนะบริษัทใช่ไหม เราก็เรียกน้ำแข็ง ยังไม่หมดอีกเออ อืมเฮ้ยฟาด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 ตูดฟาดตูด เก็บอ่า level up กระโดดกระโดดเก็บ อี เอ็กซ์ พี dodge roll เพื่อเก็บ อี เอ็กซ์ พี เออจึ๊บไม่โดนเอ้ยหายหายอย่าพึ่ง อ่ะเป็นไรโอ้ยไม่น่ายืนดูเลย มันตีเร็วด้วยนะภาคเนี้ย ตีเร็วมากเลยดูไม่ทัน อ่า up อีกแล้วอะไรดี skill ยังไม่มีไม้ใช้นะ อ่าอะไรดีเอา ปั๊บอ่า ซี พี boost เอาไป กูซุ่ม ผมซุ่มคิดไม่ออกกูซุ่มเลย หมดแล้วใช่ไหมเก็บของ เลือดอ่ะนิดนึงก็ได้ เก็บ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 ไปได้ไม่เสียหาย เลือดอีกแก บันไดครับปีนปีนอย่างไวตีกล่องไม่มีอะไรเลย แวบตีไปไพ่ หนึ่งเอามาทำไมเนี่ยโอ้ว่างเปล่าลงโจงไปไหนเนี่ย อ่าไปด้านซ้ายมือก็ห้องนี้แหละ เออเอาไม่โดนเออ สามขึ้นไปเหรอ ให้แปด แถม แถมครับแถม อ่าอุ้ยมีหีบด้วยอ่ะ ขอเปิดได้ไหม <laughs> รูทรูท อ่าจุด เอเดียสบอกสิว่าเธอก็ไม่ลืมฉันอ่ะ อืม ผมนี่อึ้งเลยยง ไม่รู้ว่าจะพูดว่าอะไรดี <laughs> แต่จะไม่จะรู้จักเธอนะ อ่า บอกเธอแล้วว่าพวกเราเคยเจอกันน่ะ เราเคยสู้กับพาร์เลตด้วยกัน เหมือนว่าเธอจะพูดถึงนะ จะจะจะพูดถูก พูดถูกนะ แต่ฉันจำไม่ได้เลย อ่า ก็ฉันเดาว่านายจำไม่ได้หรอกว่าฉันพูดอะไรไป ว่าเอ้ย ว่านายพูดอะไรกับฉัน ในปะในคอโลบาสเตียน เมื่อฉันปิดรูกุญแจ เราอาจจะไม่เจอกันอีกครั้ง แต่เราจะไม่ลืมกันเอง แต่เราจะไม่ลืม อ่า เห็นไหมเธอ เอ้ย นายจำได้ อ่า ปวดหัว กุม กุมหัวหลายรอบเลยเนี่ย ลีออนบอก ปวดหัวมาก สเต็ป สเต็ปซิลไหม ไอ้นั่นแกไอ เขาพูดถูกนะลีออน ฉัน ฉันก็จำได้นะว่าเธอ ว่า เออ ถูกแล้ว ว่าเธอพูดอย่างนั้นน่ะ ฉันเดาว่าฉัน เออ งง มัน มัน มันงงอยู่อะ ไอคน ไอคนเล่นก็งงเหมือนกัน ไม่พูดถูกพูดผิด ฉันไม่คิดว่าฉันจะมีความทรงจำอะไรไว้อย่างนั้นนะ แต่มันมีบางอย่างที่ฉันจำได้อยู่ บางทีหัวใจของโซล่าเนี่ยทำให้เราจำเขาได้ ฮะ มันทำได้ไงอ่ะ งง เราไม่รู้จักเธอโซล่า แต่หัวใจของเจ้าเต็มไปด้วยความทรงจำของเรา อ่า ความจำของโซล่ามีผลกับเรางั้นหรือ ความทรงจำของเขามันมีพลังบางอย่างอยู่ เกณฑ์สัมผัสได้อะไรอย่างงี้ เชิญคุณริวไปช่วย เออ บางทีอาจจะเหมือนที่ไอ้คนนั้นพูดก็ได้ เมืองนี้เป็นแค่ภาพลวงตาที่ความจำของฉันสร้างขึ้นมา มึงพูดแบบไม่กลัวคนอื่นงงเนาะ งั้นมีคนที่ special ต่อต่อ you ต่อเธอในเมืองนี้เหรอ ฮะ เธอรู้ได้ไงอ่ะ อ๋อฉันเข้าใจแล้วความทรงจำฉันมันเชื่อมต่อของเธอด้วย อย่างไรตาม ใช่ มีเพื่อนของฉันอาจจะอยู่ในเมืองนี้ก็ได้ เออจะหมายถึง Castle Oblivion หมายถึงปราสาท ปราสาทอะไรอะงง อะไรอะเราอยู่ในเมืองนะ Traverse Town เออ เออไม่ใช่หมายถึงที่ฉันหมายถึงอะมัน โอ้ยงง <laughs> ไอคนพูดเนี่ยแหละงง บางทีอาจจะมีคำถามค้างคาอยู่ในใจใช่ไหม ใช่ เราเพิ่งมาที่นี่เองแล้ว อ่า ก็ไม่เจ็บปวดที่จะดูรอบๆ งั้นไปดูรอบเมืองก่อนสิ ฮาร์เลพวกเจ้า พวกเธอก็น่าจะจัดการได้แล้ว น่ะ มันก็ไปให้ไปสักที เออ นั่นแหละ ขี้เกียจพากแล้ว เริ่มมึน อ่า กอง เออ เอาเลือดอีกแล้ว ไม่เอาเลือดดิ เอาไพ่กับตังอ่ะ โอ้โห ไม่ดรอปอะไรนอกจากเลือด ผมว่าพอแค่นี้กันดีไหมหรือว่าเออไม่ต้องเอาให้จบเลยอะเอาให้จบโลกนี้ก็พอ อ่า ห้าขึ้นไปเหรอมีไหมเนี่ยเอ้ยนี่ไง เอาห้าเอาพอดีพอดีไว้ก่อน เฮ้ยอยู่ทางนี้ฟาดไม่โดนฟาดอ้าว อย่าอย่าอย่ายิงอย่ายิงไฟอย่ายิงอย่ายิงขอร้องมันร้อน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  เดี๋ยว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 มันสี่มันสี่สี่เหรอเอาสี่ด้วยเออโอ้โหโดนเบรกเลย น้ำแข็งไม่ใช่ไม่ใช่อ่ะอย่างนี้เหรอ เฮ้อไม่โดนโดนแล้วเอออือหือแสบตา เฮ้ยฟาดไม่โดนฟาด เฮ้ยจุบบอกไม่โดนเลยเออเออเอ้ย สี่สามสี่สี่สามได้สองไม่ใช่เหรอไม่ใช่นะสุดคูณเก็บเก็บเวลก่อนเดี๋ยวหายเดี๋ยวหายสำคัญนะสำคัญ สามเอาไม่โดน สองสองพอเดี๋ยวมันตีเหลือศูนย์แล้ว เอาซิมบ้ามาหอนหน่อยเออ เรียกสมุดสิงโตเลยมาหอน หมดกันความเป็นเจ้าราชสีห์เออไม่โดนโอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย เออไม่รู้จะทำ sound effect ตอนฟันว่าอะไรดี โฮเฮ้โฮเออมันก็ไม่ดูไม่เข้าไงก็ไม่รู้เนาะ ซีบ้ามาช่วยหน่อยเดี๋ยวเพื่อนยาก ไหนไหมโดนด้วยเนี่ย ยังไม่หมดอีกเหรอฟาดเข้าไป ชงเชงชง เอาชงเชงชงก็ได้อะ มันทำให้เสียงดูเหมือนดาบดิเอาตีไปไหนนะน่ะเอาตีอะไรเนี่ยเอาละเริ่มโอ้ยโอ้โหมันรัวมันยิงรัวมันยิงรัวมันรัวเดี๋ยวก่อนอย่าพึ่งอย่าพึ่ง อ่ะ Donald มาช่วยหน่อยเลขแปดเลยนะอ่ะ เฮ้ยก็ดีเว้ยเก็บสองเก็บสองดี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  เฮ้ยเออเออ หมด เสียงเกมดังไปหรือเปล่าครับท่านผู้ชม ถ้าดังไปก็ขออภัยด้วยเพราะผมรู้สึกว่า มันดังไงก็ไม่รู้ หรือคิดไปเองเหรอเฮ้อเอ้ยยังไม่ตาย ฟาดไม่โดนเอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้ยโอ้ยเออเฮือกเออเฮือกเริ่มโดนแล้วเดี๋ยวอย่าพึ่ง โอ้โห อย่าพึ่งเรียกเพื่อนก่อนหอน โดนหมดจะไม่ตาย นี่ก็เอ้ยอ้าวหมดกันเล่นคอมโบเอาเออ อ้าวไม่ไม่ได้มีความมา เล่นอะไรเนี่ยตัวละ ตีไม่ได้มีความแม่นเลย เอ จี ไอ มีเท่าไหร่เนี่ยเอ้ยความแม่นต้องเลยนะ ดี อี เอ็กซ์ ใช่ไหมเด็กเด็ก ไม่มีอะไรตีเลย เซ็ง อันนี้ก็ สุดท้ายแล้วเหรอ สุดท้ายแล้วห้องสุดท้ายของเนื้อเรื่องเนื้อเรื่องเนื้อเรื่อง เนื้อเรื่องของโลกนี้ยังใช้การ์ดเขียวอ่ามีเอาอะไรดี ศูนย์มีสามใบเลยเอาศูนย์ไปแล้วกัน แล้วก็แวบอ่า อ่า อ้าวนี่โซล่านั่นเองอ่ะ อ่าเดี๋ยวก่อนพูดเลยเนี่ยจะรู้จักนายได้ไงเนี่ยก็เหมือนกันแหละเหมือนกับพวกลีออน คนนี้ชื่อซิดนะมาจาก Final Fantasy เจ็ดเหมือนกัน ความจริงมีทุกภาคกันแหละไอซิดเนี่ย <laughs> มีทุกภาค จะบอกว่าให้ช่วยหาเพื่อนหน่อยอะไรประมาณเนี้ย ช่วยหาเพื่อนหน่อยอ่า แล้วกองซูไปไหนอะ มีฮาร์เลสตัวใหญ่อยู่ เมื่อระฆังนั้นดังขึ้นมาฮาร์เลสฮาร์เลสตัวใหญ่จะปรากฏตัวขึ้นมา ถ้า ยังห่วงชีวิตอยู่ให้รีบไปซ่อนซะ อ่า ฮาร์เลสตัวใหญ่ก็คือบอสนั่นแหละบอสโลกนี้แหละไม่ต้องห่วงได้สู้แน่โซล่าเน้นหาเรื่องอยู่แล้ว อ่ะระฆังดังแล้ว เออระฆังดังแล้ว โซล่าดูดูนั่นสิมันคือ ยู เอฟ โอ เอาไม่ใช่ แมบ อ่าบอสไม่มีหัวด้วยอ่า อ่ามีแล้วมีแล้ว เพสองก็เจอเพสองก็เจอ เอาหนึ่งหนึ่งต่อให้ตีก่อนเลยแวบโดนหลบต่อให้ตีก่อนเลยตีตีตีเดี๋ยวอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง ตีไปดิตีไปดิตีมาดิโอ๊ยมันหกเตรียมหลบเตรียมหลบเตรียมหลบโอ้โหมันเรียกเท้ามันเรียกเท้า อย่างที่บอกครับผมลืมไปแล้ว ไม่ได้เล่นมาจะสองปีแล้วเนี่ย เออเออเอ้ยเฮ้ยหกเฮ้ยมันเล่นอะไรวะหนึ่งหนึ่งหนึ่งยังไม่ลืมเอาสองตีมีศูนย์ไหมรอรออ่ะไอ้นั่นก็ศูนย์แมวแมวแมว เฮ้ยอย่าใช้ศูนย์ดิ โหมันเรียกเรียกฝ่าเท้าพี่ข้า เอาหนึ่งเอาศูนย์ฟาดเออโอ้เล่นห้ากลับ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 มันโดดมันโดดมันโดด ไหนดิ Donald น้ำแข็งสองอันเลยอ่ะอ่ะ ฝ่าเท้าแก้วอ่ะ ช็อตไปหนึ่งที น้ำแข็งหนึ่งทีบิวซาดเอ้ยไอติมชนิดหนึ่งเอ้ยเพื่อนเอ้ย reload การ์ดแบบ instant ก่อนนะ เฮ้ยการ์ดมิกกี้โดดหลบ เวลาสู้บอสนะจะมีการ์ดมิกกี้ drop มาให้การ์ดมิกกี้นี่ดีมากครับ ดูว่าเนี่ยโหยังดีอะแยกชิ้นส่วนให้ การ์ดมิกกี้ก็เหมือนกับการ์ดช่วยสู้กับบอสนั่นแหละนะ เฮ้ยทำไมมึงฟื้นเร็วจังอย่า อย่าอย่าโดดสิอย่าโดดอย่าโดดอย่าโดด เอาต่อ combo มั่วแล้วนะ ช็อตหนึ่งที ยิงน้ำแข็ง กูฟีดชนให้ แล้วก็ฟันหนึ่งที มือหาย เอามือขาดยังไง ยังไง เอายังไง ส้นเท้าอีกแล้ว โอ้ย เต็มหน้า มี Goofy สองใบแล้วอะอย่าโดด อย่าโดด การ์ดหมดแล้ว เอาสีบ้าช่วยหน่อย อ่า เฮ้ย มิกกี้มาอีกแล้ว เก็บ การ์ดมิกกี้ เก็บ เก็บ เดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่ง reload การ์ดก่อน อ่า จะโดดใช่ไหม นั่นไง เอา stun ไป ตีรัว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 ๆครับรัวรัวตีรัวรัวเออ ตีเมามัน เออ มันตื่นแล้ว มันตื่นแล้ว ศูนย์ไม่เอาดีกว่า <laughs> ไม่ใช้ ไม่ใช้ ไม่เสี่ยง มาทำอะไรเนี่ย มาทำอะไร โอ้ย มือ มือ เอาไม่มีอะไรนี่วะ ทำอะไรเนี่ย ทำอะไรเนี่ยอ่ะอย่า อย่า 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 หลบ หลบไปก่อน หลบไปก่อน เน้นหนึ่งกระโดดเข้าไปฟาด ไม่โดนด้วย ไม่โดน ไม่โดนสามใบแล้ว แขน แขนขวาหรือแขนซ้ายมันเนี่ย เอาให้ตาย เออ เหลือแต่ตัวแล้ว เอาดิ โอ้โห ตัว เหลือแต่ตัวมันก็สู้ บอกชีวิตนี้ฉันสู้คน สู้คนเหรอ โอ้ย มันมีก๊อกสอง มาดิ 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 โดด กิ้งหลบ กิ้งหลบลูกเดียว เออ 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 ตัน ตัน อย่า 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 เอ้ย กดผิด อ่า ตันไป อย่าลงต่ำดิ มันขี้เกียจวิ่งไปนะเว้ย รู้ไหมเนี่ย วิ่งไปแล้วมันเสียเวลา อ้าว เอาเลย เอาเลย มี มีแต่ศูนย์อ่ะ อ่ะ ตีห้า เอาศูนย์เคาน์เตอร์ อ่ะ มีห้า เอาห้ายิงกัน ยิงน้ำแข็ง ไม่โดน มันลอยอยู่อะ ถอนไป อ่า ใช้หมดแล้ว อ่ะ reload เอ้ย อย่า อย่า โอ้ หลบไปมันตีแท้ๆ อย่า อย่ากิ้ง อย่ากิ้งมา อย่ากิ้ง อย่า โอ้ แล้วกิ้งไว้มันชนอีกแล้ว อย่าเล่นนะ ขอตีบ้าง เออ ขอตีบ้าง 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 เอาให้ตาย เออ ตายแล้ว เย้ เฮ้ย โอ้โห เบล เก็บ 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 เดี๋ยว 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 การ์ดอย่าพึ่ง อย่าบัง การ์ดอย่าบัง เก็บเบลก่อน เอาหมดแล้ว น่า อัพอะไรดี อ่ะ เด็กแล้วกัน เมื่อกี้จับไม่พอนี่ อัพเด็กอย่างเดียว เพื่อนของเธอไม่ได้อยู่ที่นี่ใช่ไหมอ่า พยักหน้าตอบรับ นี่ก็จะเป็นแบบบอกล่ำลา อำลาจากกันแล้ว ลีออน เหลือตัวเองนะโซล่า นะล่ำลากันไป อ้าว แล้วแทน แทนที่กูจะเป็นฝ่ายเดิน ดันเดินก่อน อืม นะ เฮ้ย ไอเอเลียส อ้าว มีอะไร มีอะไรเหรอ แต่มีบางอย่างฉันว่านายน่าจะรู้ไว้ ความทรงจำของนายมันสร้างเหมืองนี้ขึ้นมาใช่ไหม นั่นคือสิ่งที่ผู้ชายคนนั้นพูดกับผมอะ ถ้านั่นเป็นความจริงก็แปลว่าเมืองนี้เป็นแค่ ชิ้นส่วนของหัวจิตใจของเจ้า และพวกเราก็เป็นเหมือนกัน แต่เธอไม่เธอไม่ใช่แค่เศษส่วน เธอเป็นอะไรนะพายอาร์ยกกำลังสองไม่ใช่ นั่นคณิต การเดินทางในการเดินทางที่จะมาเนี่ย เจ้าต้องพบอะไรกับ ภาพลวงตาอีกเยอะแยะเลยนะ ฉันเดา ฉันเดาเอา ฉันเป็นนางเอกฉันรู้ไม่ใช่ ฉันเป็นแค่ภาพลวงตาโซล่าเอออย่าพูดอย่างนั้นดิฉันเศร้า อืม ประมาณนั้นแหละ โอเค โซล่าเพื่อนเรียกแล้ว จีบสาวอยู่นั่นแหละ มาเร็ว หน้าหม้อหน้าเราเนี่ยไม่ใช่ ไม่ใช่เนาะไม่ใช่ อ้าว หายไปแล้วเว้ย อ้าว เอเลียสหายไปไหนอะ เธอมีอะไรหรือ เธอไปแล้ว ฉันยังคุยกับเธออยู่เลยเมื่อกี้เนี้ย อืม ฮะ อะไร ลืมมาเลย นายยืนอยู่ตรงนี้มานานคนเดียวแล้วนะ อ้าว อ้าว เอาเลย จิตวิญญาณเว้ย แล้วเรา Goofy บอกว่ามันเห็นโซล่ายืนคนเดียวนะ แต่โซล่าคุยกับเพื่อนๆอยู่ อ่า เอาแล้ว มีพลังงานบางอย่างนะ พลังงานเยอะ อ่า ก็จุด save พอดี เอ้ย save สิ โอ้โห นี่เล่นมาห้าสิบนาทีแล้วเนี่ย โอ้โห ชั่วโมงเลยก็ ตัดคลิปไหม ตัดเถอะ ขอร้อง สำหรับ part นี้ก็จบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะฮะ เพราะผมรู้สึกว่าต้องไป อะไรนะ ฝึกการพูดใหม่แล้ว รู้สึกจะ มึนๆนะ ก็สำหรับคนที่ชอบนะ ก็ไลค์ subscribe นั่นแหละ พอ dislike ไม่ต้องไม่เอา คอมเมนต์ติชมอะไรก็ เอ่อ แล้วแต่ที่ท่านสมควรนะฮะ สำหรับวันนี้ก็ขอให้ท่านผู้ชมนะ หลับฝันดีฮะ เออ นั่นแหละ พอละ จบ ปิด ปิดนอกปิดคลิปนะ เออ โอเค โอเค